ไมโลปลุกพลังเชียร์ไทยร่วมส่งแรงบันดาลใจผ่านกีฬาในฐานะผู้สนับสนุนซีเกมส์ครั้งที่ 33 ไมโลเครื่องดื่มช็อกโกแลตมอลต์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกจากบริษัทเนสเล่ไทย จำกัดยืนยันแนวคิดที่ว่ากีฬาเป็นครูชีวิต และยืนยันพันธกิจในการสนับสนุนพลังของนักกีฬาไทย พร้อมจุดประกายความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ทักษะชีวิตจากการแข่งขันกีฬาให้แก่คนไทยทั่วประเทศ โดยทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยในปี 2568 ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาไมโลได้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ Torch Relay ที่จัดขึ้นใน 4 จังหวัดทั่วประเทศรวมถึงกรุงเทพชลบุรีสงขลาและนครราชสีมา โดยมีคณะผู้บริหารและพนักงานเนสเล่เล่ร่วมกิจกรรมไปพร้อมกับนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทย 2 คนได้แก่นอต ปริติศรชัยสุดวงศ์และพีม ธนัทลิ้มปัญญากุล กิจกรรมนี้เปิดตัวแคมเปญเชียร์ไทยไปกับไมโล โดยมุ่งหวังเชิญชวนคนไทยร่วมส่งกำลังใจและแรงเชียร์ให้นักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนธันวาคม 2568 นางสาวนาริฐาวิบูลยเศกผู้อำนวยการธุรกิจผลิตภัณฑ์นมและโภชนาการบริษัทเนสเล่ไทย จำกัดกล่าวถึงพันธกิจของไมโลว่าไมโลเชื่อว่ากีฬาไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อชัยชนะ แต่คือโอกาสในการเติบโตเรียนรู้และพัฒนาทักษะชีวิตอย่างแท้จริง โดยสอนให้ผู้เล่นมีวินัยความมุ่งมั่นและการเอาชนะอุปสรรค ไมโลยังได้ร่วมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาซีเกมมาต่อเนื่องกว่า 50 ปี เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมให้คนไทยได้เรียนรู้ผ่านสปิริตแห่งกีฬารวมถึงส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยไปด้วยกัน ในกิจกรรมวิ่งคบเพลิงในกรุงเทพไมโลได้ร่วมจัดขบวนพนักงานผู้บริหารและตัวแทนนักกีฬาไมโลตุกตุกและธงเชียร์ร่วมเชียร์นักกีฬาไทยพร้อมแจกเครื่องดื่มไมโลและน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมขบวนรวมทั้งผู้ที่มาร่วมชมกิจกรรมดังกล่าว ตลอดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ไมโลจะร่วมส่งเสริมการเชียร์ผ่านสื่อโฆษณาหลากหลายช่องทางทั้งทาง Out of Home และดิจิทัลพร้อมกิจกรรมพิเศษมากมายเช่นบูธไมโลบริเวณสนามแข่งขันแจกผลิตภัณฑ์ไมโลเย็นๆเล่นเกมแจกของรางวัลและไมโลตุกๆให้บริการรับส่งฟรีในพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน ไมโลยืนยันพันธกิจในการเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนและคนไทยทั่วประเทศผ่านแคมเปญเชียร์ไทยไปกับไมโลโดยเชื่อว่ากีฬาเป็นครูชีวิตที่จะช่วยสร้างคุณค่าชีวิตและเรียนรู้การทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสังคมที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจต่อไปในอนาคต